บ่รู้สิย่างไปทางใดครับ เลือกบ่ถูก ไปเรื่อยเรื่อยครับ ย่างเล่นไป มื้อพักผ่อน ก่อนวันทำงาน มื้อสองมื้อก็ได้ลงงานแล้วครับ เปิดงานแล้ว เฮ็ดงานแล้วก็โดนแล้วบัดนี้ครับ สั่วสิได้มาย่างเลาะเล่น นี่คืออยู่ในช่วงตรุษจีน มื้อพักผ่อน ย่างกลับไปทางเก่านี่แหละครับ กลับที่เดิม บ่รู้สิไปทางไหน ก่อนค่ำ
ดิ้งดิ้งดองดาดาดิ้งดิ้งดอง ดาดาดิ้งดิ้งดองดาดาดิ้งดิ้งดอง เอาชั่วโมงให้ แล้ว หนูพูดภาษา普通話สิที่ตัวหันซ้ำจันไง 普通話 นะ
เอาพูดใหม่สิ
พูดเสียงดังๆพูดเสียงดังๆตรงนี้คืออะไรคะ
เออ
ตรงนี้คือที่ไหนคะ
ตรงนี้ที่สามจัน
普通話普通話
โอ้โหแล้ว
เอ้า頭先你講㗎
唔知哦。
你先你你頭先有講㗎
哇！
你話咩咩深圳อะไร你頭先有講㗎
我唔記得啦。
嗯，你記得㗎，你唔講咋？啊，講啦。
I don't know. Bye bye.
เอ้า
<chuckles> อันไม่ อันนี้บ่แม่นตึกแฝด World Trade เด้อครับ <laughs> ตึกแฝดซำจั่น <laughs> อืม <chuckles> แต่ว่าอากาศดีดีครับมื้อนี้ บ่แดด อากาศครึ้ม แต่ว่าฝนบ่ตก แต่ว่าครึ้ม เย็นสบาย เหมาะกับการย่างเล่นครับ เราก็ย่างของเราไปเรื่อยเรื่อย ประมาณว่าบางหม้องก็ยังบ่ทันเปิด บางหม้องก็ยังหยุดตรุษจีนอยู่ครับ อีกมื้อสองมื้อค่อยเปิด สวยงามครับ สวยงามมาก เอาบอกซิว่าอยู่ที่ไหนนะ
这个是深圳。
พูดดีๆ
เอ้ยหนูไม่รู้深圳ภาษาจีนกลางอ่ะ
เอาจีนกลางไม่ให้พูดจีนกลางให้พูด ให้พูดจงหมัน
อ่าลิโตให้深圳
อ่า
เอ่อจ้ะ
出去玩嘛。
อ่าไม่ลงที่เดิมเหรอ
ก็บ่รู้สิบรรยายจั่งใดดอกครับ เบิ่งไปเรื่อยเรื่อย ให้ภาพบรรยาย